สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มแบบกล่องกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของเนื้อเค้กกันก่อนโดยจะเริ่มจากใช้ไข่ไก่ไข่แดงเบอร์สอง สามฟองน้ำตาลทรายสี่สิบกรัมเกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วเราก็จะใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับหรือไข่แดงของเราสีอ่อนลงน้ำตาลทรายละลายดีครับแล้วเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปหกสิบกรัมตามด้วยน้ำมันรำข้าวสี่สิบกรัมกลิ่นวานิลาหนึ่งช้อนชาแล้วเราก็คนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับแล้วเราก็จะร่อนแป้งเค้กลงไปแปดสิบกรัมแล้วตามด้วยผงโกโก้สิบกรัมผงฟูครึ่งช้อนชาเบกกิ้งโซดาเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาแล้วเราก็ร่อนส่วนผสมทุกอย่างลงในชามผสมครับจากนั้นเราก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีหรือจนหมดเม็ดแป้งแล้วก็พักส่วนผสมเอาไว้ก่อนครับขั้นตอนต่อไปเรามาตีเมอแรงกันครับใช้ไข่ขาวไข่ไก่สามฟองแล้วเติมน้ำตาลทรายลงไปสี่สิบกรัมครับแล้วตามด้วยครีมออฟทาท่าเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาเปิดเครื่องตีด้วยสปีดกลางตีไปเรื่อยๆจนกว่าไข่ขาวของเราตั้งยอดอ่อนครับจากนั้นเราก็จะนำไข่ขาวที่ได้มาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราพักเอาไว้ครับโดยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนแรกแบ่งออกมาครึ่งนึงแล้วก็ตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันแล้วก็ใส่ส่วนที่สองลงไปครับจากนั้นเราก็ตะล่อมให้พอเข้ากันแล้วก็ใส่ไข่ขาวที่เหลือทั้งหมดลงไปครับแล้วก็ตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับและเราก็จะเก็บรายละเอียดด้วยการใช้ไม้พายครับค่อยๆเก็บขอบด้านข้างและด้านก้นโถของเราครับพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์กันครับวันนี้เราจะใช้เป็นพิมพ์ขนาดเก้าคูณเก้านิ้วรองด้วยกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ครับแล้วก็ใช้ไม้พายเกลี่ยหน้าเค้กให้เสมอกันก่อนนำเข้าอบเราก็จะกระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อตัดฟองอากาศครับจากนั้นนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีหรือแล้วแต่เตาของแต่ละบ้านครับพอเค้กของเราอบสุกเรียบร้อยแล้วเราก็นำออกจากเตาและกระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งพักไว้บนตะแกรงสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับจากนั้นเราก็ใช้มีดค่อยๆแซะขอบด้านข้างออกแล้วเราก็คว่ำหน้าเค้กลงตะแกรงได้เลยครับก็จะทำให้เราถอดพิมพ์เค้กออกได้ง่ายแบบนี้เลยจากนั้นก็แกะกระดาษไขที่ก้นเค้กออกแล้วก็กลับด้านเค้กอีกรอบนึงจากนั้นเราก็จะพักเค้กทิ้งไว้จนกว่าเค้กของเราเย็นสนิทครับพอเค้กของเราเย็นสนิทเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆก็ตัดแบ่งชิ้นออกเป็นทั้งหมดแปดชิ้นเท่าๆกันครับส่วนตัวผมก็จะกะขนาดด้วยสายตาครับโดยเราจะแบ่งครึ่งก่อนแล้วก็ค่อยแบ่งครึ่งอีกรอบนึงครับเนื้อเค้กที่ได้ก็จะได้เป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมเค้กใส่กล่องที่เราเตรียมเอาไว้ครับวันนี้ผมใช้เป็นกล่อง พี สามสิบเก้า ครับใส่เนื้อเค้กลงไปก็จะได้ประมาณนี้เลยครับถ้าเค้กของเพื่อนๆคนไหนสูงเกินไปเพื่อนๆสามารถสไลด์หน้าเค้กออกได้นะครับจะได้มีพื้นที่ในการราดซอสช็อกโกแลตหน้านิ่มครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของซอสช็อกโกแลตหน้านิ่มกันครับโดยจะใช้นมสดทั้งหมดสามร้อยกรัมแล้วตามด้วยน้ำเปล่าหนึ่งร้อยกรัม ใส่ผงวุ้นลงไปครึ่งช้อนชา แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมให้พอเข้ากันครับ แล้วก็พักทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาที พอครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วเราก็จะใส่ผงโกโก้ลงไป สามสิบห้า กรัม ตามด้วยน้ำตาลทราย หนึ่งร้อยสิบ กรัม เติมกลิ่นวานิลาลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนชา แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับ ขั้นตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเตานะครับ ต่อไปเราจะมาเตรียมแป้งน้ำกวนไส้ครับ ใช้น้ำเปล่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม และแป้งกวนไส้ ยี่สิบห้า กรัม คนผสมให้แป้งละลายได้ลักษณะประมาณนี้เตรียมเอาไว้ก่อนครับ แล้วเพื่อนๆก็เปิดเตาได้เลยครับ โดยเราจะใช้เป็นไฟกลาง แล้วก็กวนส่วนผสมไปเรื่อยๆครับ จนส่วนผสมทุกอย่างละลายเข้ากันดีและเดือดครับ พอส่วนผสมเดือดแล้วเราก็จะต้มต่อไปอีกแป๊บหนึ่งครับผมเพื่อให้ผงวุ้นของเราละลายดี จากนั้นเพื่อนๆปรับไฟเป็นไฟอ่อนครับ แล้วก็เติมน้ำแป้งกวนไส้ที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปครับ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนตลอดเวลาครับ แล้วเราก็กวนส่วนผสมไปเรื่อยๆ จนส่วนผสมของเราเดือดอีกครั้งหนึ่ง จนมั่นใจว่าแป้งของเราสุกครับ จากนั้นปิดเตาได้เลยครับ แล้วเราก็จะเติมเนยเค็มลงไป ห้าสิบ กรัม แล้วก็ใช้ตะกร้อมือคนให้เนยเค็มของเราละลายดีครับต่อไปเราก็จะพักส่วนผสมของเราให้เย็นตัวลงครับ ในระหว่างที่เราพักเพื่อนๆก็คนไปแบบนี้เรื่อยๆครับผม เว้นระยะการคนบ้างก็ได้ครับ จนส่วนผสมของเราวัดอุณหภูมิได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาครับ หรือจะลองใช้นิ้วแตะดูก็ได้ครับ แค่พอรู้สึกว่าอุ่นเล็กน้อยครับ เราก็จะได้ส่วนผสมออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ แล้วเราก็นำซอสช็อกโกแลตหน้านิ่มมาราดลงบนเนื้อเค้กของเราได้เลยครับ พอเราราดได้ตามปริมาณที่เราต้องการ เพื่อนๆก็เคาะพิมพ์เล็กน้อยครับ เพื่อให้ซอสช็อกโกแลตหน้านิ่มของเราเรียบขึ้นครับ หลังจากนั้นเราก็ราดให้ครบทุกชิ้นกันเลยครับ พอเพื่อนๆราดซอสช็อกโกแลตจนครบทุกชิ้นแล้วเพื่อนๆก็พักไว้ให้ซอสของเราเซ็ตตัวดีครับ โดยจะนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครับ สำหรับซอสช็อกโกแลตที่เหลือผมจะนำมากวนเพิ่มอีกนิดหน่อยครับ เพื่อให้ส่วนผสมของเราข้นขึ้นครับ เพื่อจะได้นำมาแต่งหน้าเค้กครับ โดยเรากวนไฟอ่อนๆ แล้วก็เติมแป้งกวนไส้ลงไปสักเล็กน้อย หรือสังเกตว่าซอสของเราข้นขึ้นประมาณนี้ครับ ระวังซอสไหม้ด้วยนะครับแล้วเราก็นำซอสไปแช่เย็นให้เย็นสนิทก่อนที่จะนำมาแต่งหน้าเค้กครับ สำหรับตอนนี้เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มของเราเซ็ตตัวดีแล้ว เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเค้กกันเลยครับ โดยเราจะบีบซอสช็อกโกแลตหน้านิ่มที่เรากวนให้ข้นขึ้นเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ก็จะอยู่ทรงง่ายและบีบง่ายมากครับ แล้วเราก็แต่งหน้าเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มได้ตามชอบครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับช็อกโกแลตหน้านิ่มแบบกล่องของเราหน้าตาน่ารับประทานไหมครับ แถมยังทำง่ายอีกด้วยครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และอย่าลืมติดตามที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ